ก็ ต่อจักหน่อยเนาะพี่น้อง ต่อจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องการไถก็ ก่อนสิไถนี่ เฮาก็เหลียวเบิ่งก่อนสิไถมันสิเสมอกันดีเนาะพี่น้อง เสมอกันดี ไถนามันอาจจะมีหม่องเป็นหลุมเป็นบ่อนะพี่น้อง เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นหลุม หม่องมีน้ำต้องลองแดงๆ จังซี่พี่น้อง นี่หม่องมีน้ำต้องลองจังซี่ เวลาเราไถไปหม่องนี้มันสิเข้าเลิกเนาะพี่น้อง เนี่ย พี่น้อง มันสิเข้าเลิก สำหรับหม่องที่แห้งๆ หม่องที่แห้งๆ มันก็อาจสิบ่ ก็อาจสิเข้าพอดีเนาะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเห็นคลองไถพี่น้อง มันก็สิไปสม่ำเสมอ ถ้าไปถืกหม่องมีน้ำเนาะพี่น้อง หม่องมีน้ำ แบบมีน้ำ น้ำขังต้องลองแดงๆ จังซี่ มันก็อาจสิ เข้าเลิกเนาะพี่น้อง สำหรับการวางคอนโทรลเนาะพี่น้อง นี่คือคอนโทรล การวางคอนโทรล การวางคอนโทรลก็ สมมุติเฮาวางลงไปแล้วก็บ่ควรที่สิวางแช่ปล่อยเลยนะพี่น้อง เฮาต้องเลี้ยงคอนโทรลเฮาอยู่เรื่อยนะพี่น้อง หม่องใดที่มันเข้าเลิก หม่องใดที่มันเข้าเลิกเฮาก็ดึงขึ้น หม่องใดที่มันบ่เข้า บ่ค่อยเข้าเฮาก็กดเข้าลง กดเข้าลง กดเข้าลง ดึงขึ้น ควรที่จะเลี้ยงคอนโทรลอยู่ตลอด ฟังเสียงรถเอานะพี่น้อง ฟังเสียงรถเอาว่า ถ้ามันเข้ารอบเครื่องเฮามันจะตกลง บ่แม่นว่าสิไปเร่งเครื่องใส่พี่น้อง เร่ง เฮาคันรอบเครื่องเฮาตกลงไปเร่งเครื่องใส่ เฮาบ่ยกคอนโทรลขึ้น หม่องที่เฮาเร่ง หม่องที่มันหลุบลงไป หม่องที่มันเข้าหลุบอ่างมางเด้อพี่น้อง มาเที่ยวหลังนั่นมีสิทธิ์ติดเด้อพี่น้อง มาเที่ยวหลังนั่นมีสิทธิ์ติดนะ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงมือเนาะ เลี้ยงจับคอนโทรลพี่น้อง เลี้ยง พยายามเลี้ยงคอนโทรล เลี้ยงคอนโทรลไว้ตลอด บ่เข้า เข้าพอดี มันเข้าพอดีเฮาก็ปล่อยไปเรื่อยๆ พี่น้อง ปล่อยไปเรื่อยๆ เข้าพอดี ปล่อย ปล่อยไปเรื่อย ก็ สังเกตเบิ่ง ถ้าเฮาตั้งผานได้พี่น้อง สังเกตเบิ่งฮอยบักขี้เมาเนาะพี่น้อง ร่องบักขี้เมามันจะอยู่กลางร่องพอดี มันจะบ่คิดดินนะพี่น้อง ก้อนขี้ไถเฮาก็จะเสมอกันนะพี่น้อง เสมอกันนี่ เสมอกัน เอาว่าคอนโทรลเฮาก็ คอนโทรลเฮาก็เลี้ยงไว้ หม่องใดมันเข้าเลิกเฮาก็ยกขึ้นพี่น้อง จังหม่องรอบเครื่องเฮามันตกลงเฮายกขึ้นพี่น้อง ยกขึ้น ยกขึ้น ก็สำหรับมือใหม่นะพี่น้องเนาะ นี่พอดีฮอดหม่องนี้มันเป็นน้ำเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็น เป็นน้ำพี่น้อง เป็นน้ำข้างหน้านะพี่น้อง เป็นบวกเป็นน้ำข้างหน้า เฮาต้องยกคอนโทรลรถ เฮาต้องเลี้ยงคอนโทรลไว้ เลี้ยงคอนโทรลไว้นะพี่น้อง บ่ซั้นถ้าเฮาปล่อยเขาเข้าธรรมดานี่ บุกบางหมางนะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้ เฮาจะต้องยกเลี้ยงคอนโทรลเฮาขึ้นนะพี่น้อง เฮาต้องเลี้ยงคอนโทรลเฮาขึ้น เลี้ยงคอนโทรลขึ้น